สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Phukabert Channel นะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็มีอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับลุงพลนะครับ มาให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับทราบกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารนะครับ และเบเกอรี่นะครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ ช่อง Food Day Channel นะครับ มีอัปเดตเกี่ยวกับการทำอาหารและเบเกอรี่ทุกวันเลยนะครับ เสียงดีภาพชัดนะครับ แล้วก็รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ สามารถทำตามได้เลย ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะ โอเค แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ เมื่อวานนี้นะครับ มีการไลฟ์สดนะครับ ของพวกพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ไปติดตามลุงพลอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยลุงพลช่วงเช้าถึงประมาณบ่ายๆเนี่ยก็คืออยู่ที่บ้านตลอดนะครับ ก็อาจจะต้อนรับ เอฟ ซี บ้างพูดคุยอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ ทางลุงภูเนี่ยก็ไม่เห็นป้ายเชียร์นะครับ ที่ลุงเนี่ยได้ส่งไปนะครับ ก็พยายามพยายามที่จะติดต่อนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปของของพี่ๆยูทูบเบอร์ที่เขากำลังไลฟ์สดกันอยู่เนี่ย เพื่อที่จะตามป้ายให้นะครับ ก็ตามไปหลายช่องนะครับแอดมินหรือยูทูบเบอร์พี่ๆเขาเนี่ยบางคนก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ทำให้ติดตามค่อนข้างยากนะครับ จนมาเจอพี่คนหนึ่ง นะครับ ก็ แล้วก็เห็น เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ พอเห็นลุงภูเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยก็ช่วยกันตามใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วย ตอนนี้เนี่ยก็คือป้ายเชียร์ตรงนั้นนะครับ ก็คือถึงมือทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เห็นนะครับ ก็ลองเข้าไปย้อนดูในคลิปก็ได้นะครับ หรือผมจะขึ้นภาพตัวอย่างเอาไว้ให้นะครับ ว่าถึงมือลุงพลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รับการขอบคุณมาแล้วนะครับ ก็ต้อง ก็ดีใจนะครับที่ ทุกอย่างที่ทำเนี่ยถึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงเนี่ยอยากให้รักษา เอฟ ซี ทุกคนที่ไปเยี่ยมลุงพลนะครับ ก็อยากให้เอามาใช้ประโยชน์กับมันนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้มันอย่างเขาเรียกอะไรทนุถนอมนะครับ จะได้อยู่กับมันได้นานๆนะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ เอฟ ซี ก็ช่วยๆกันช่วยๆกันตามนะครับ เห็นพอเห็นคอมเมนต์แล้วลุงภูก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่เออเฮ้ยก็ยังนึกถึงเรานะ แล้วก็ช่วยกันติดตามนะครับ แล้วก็ลุงภูก็มีข้อเสนอนะครับว่าเออลองถามความคิดเห็นของเพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้า เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของลุงพลในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า อนาคตข้างหน้าเนี้ยอยากให้ลุงพลนะครับทำอะไรนะครับ ลุงภูก็มีคำถามอยู่ประมาณว่าหนึ่งนะครับ อยากให้ลุงพลเนี่ยอนาคตนะครับ ไปเป็นนักร้องนักแสดงนะครับ ไปเป็นดาราเต็มตัวเลยนะครับ อันนี้ข้อหนึ่งนะเผื่อใครมีความคิดเห็นว่าอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ กับสองนะครับอยากให้ลุงพลนะครับ กลับมาใช้ชีวิตปกติที่บ้านนะครับ เหมือนคนทั่วไปนะครับ ก็คืออาจจะทำการเกษตรนะครับ ขายไก่ย่างอย่างที่เคยทำนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ไปยุ่งกับใครนะครับ กับสามเลยนะครับ ก็คืออยากให้ลุงพลนะครับทำแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองนะครับ ก็คืออย่างเช่นนะครับลุงภูก็แนะนำว่าตอนนี้เนี่ยลุงพลเริ่มมีชื่อเสียงนะครับ ก็พยายามใช้ชื่อเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็รักษาความดีเอาไว้นะครับทำแบรนด์สินค้าของตัวเองขึ้นมา ที่มันถูกจริตกับลุงพลนะครับ อย่างเช่นอ่ะสินค้าที่เป็นประเภทพวกน้ำปลาร้า อ่าน้ำปลา น้ำพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ใช้แบรนด์ลุงพลป้าแต๋นอะไรก็ได้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ลุงภูก็เชื่อว่าถ้าทำแบรนด์ขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ขายดีนะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องกลับไปยุ่งกับวงการบันเทิงที่มันค่อนข้างยุ่งเหยิงนะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามีคนที่จริงใจกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่าสามความคิดเห็นนี้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ อยากให้ลุงพลเนี่ยทำอะไรนะครับ ในอนาคตนะ โอเคนะ ก็อันนี้ก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นของลุงภูนะครับ อยากให้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องไอซ์ด้วยนะครับ ที่น้องไอซ์เนี่ยได้ไป featuring กับพี่จินตลานะครับ ในเพลงพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ยอดวิวก็ขึ้นไปถึงหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับ และคิดว่าคงจะขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ติดตามเพลงที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนโชว์เดี่ยวของทางไอซ์สารวัตรอีกหนึ่งเพลงนะครับ ก็คือเป็นเพลงเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นน้องไอซ์สารวัตรเนี่ยร้องคนเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าแสนวิวแล้วนะครับ ก็ไปช่วยๆกันฟังหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลุงภูก็กำลังหัดร้องอยู่นะ มีแอป VSing อะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคาราโอเกะเนี่ย ตอนนี้ก็คือลุงภูเนี่ยมีสมัครในแอป VSing อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แอป VSing อยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ก็มีลุงภูร้องเพลง ร้องเพลงยุค เก้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ก็คืออยู่อยู่ในแอปยังไงเนี่ยก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังซ้อมเพลงพื้นที่ทับซ้อน แล้วก็ความจริงในใจของลุงพลด้วยนะครับ เผื่อว่ามีโอกาสได้เข้าไปร้องตรงนั้นก็ลองเข้าไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบแปด นี้นะ รู้สึกว่าจะเป็นวันนี้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าอีสานลำซิ่งตอนนี้ก็คือโต๊ะเต็มแล้วนะครับ เหมือนกับว่าจะเต็มตั้งแต่ สามสี่ วันแรกนะครับ ที่มีการประชาสัมพันธ์กันไปนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ไปนะครับ ก็ติดตามไลฟ์สดกันดูแล้วกันนะครับ มีพี่จินนะครับ ไอซ์สารวัตรนะครับ ก็จะมา featuring กันในเพลงพื้นที่ทับซ้อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับว่า จินตลาไอซ์สารวัตรนะครับ แล้วก็ทีมแดนเซอร์ของลุงพลเนี่ยก็จะไปเขาเรียกอะไรร้องเพลงเต่างอยบนเวทีด้วยนะครับ ซึ่งไม่แน่นะว่าลุงพลอาจจะไปเซอร์ไพรส์ในงานนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่นะ เพราะว่า วันเนี้ย ลุงพลเข้ามาอัดรายการนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ไม่แน่อาจจะมีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ช่วงเย็นก็ได้นะครับ ก็ติดตามกันต่อนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเลยนะครับหญิงลีนะครับหลังจากที่จบคอนเสิร์ตของหญิงลีปะทะลุงพลนะครับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับที่ผ่านมานะครับหญิงลีนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook นะครับบอกว่าผ่านคอนเสิร์ตมาหลายวันเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายรูปกันอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ แล้วหญิงลีนะครับก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่าต้องขอขอบคุณผู้จัดงานคอนเสิร์ตนะครับที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับคำว่าไอ้เขาไอ้คำว่าเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนี่ย อาจจะมีความหมายในยะว่า คอนเสิร์ตหญิงลีกับลุงพลเนี่ยอาจจะมีอีกนะครับผู้จัดงานคอนเสิร์ตเนี่ยหลายๆเจ้านะครับหลายๆจังหวัดเนี่ยอาจจะมีการเรียก หญิงลีกับลุงพลเนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตอีกก็ได้นะครับก็ยังไงก็ลุ้นแล้วกันแล้วก็อยากให้ลุงพลในช่วงเนี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรก็ถ้าถ้าทำงานเยอะๆนะครับก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บทองไว้เยอะๆนะครับแล้วก็เผื่อไว้ในอนาคตด้วยนะครับเรื่องการอาจจะทำธุรกิจหรือ ส่งเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตในในบ้านปลายชีวิตเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกครับวงการบันเทิงมันไม่แน่นอนนะ โอเคก็ต้องก็ต้องฝากด้วยนะครับแล้วก็ ลุงพลเนี่ยก็บอกมาบอกว่าเนี่ยการรับงานการรับงานต่อไปเนี่ยครับก็คือไม่อยากรับงานแบบติดติดกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการรับงานติดกันนะครับมันก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เสียสุขภาพก็ได้นะครับลุงพลก็บอกว่าอยากจะรับงานแบบเป็นวันเว้นวันมากกว่านะครับเพราะว่าทำงานวันนี้แล้วก็กลับมาบ้านพักอีกหนึ่งวันนะครับเพื่อเป็นการเหมือนกับว่าชาร์จแบตให้กับร่างกายนะครับก็ยังไงเนี่ยก็เป็นห่วงสุขภาพลุงพลนะครับอยากให้ลุงพลป้าแต๋นเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีเรื่องราวของลุงพลเนี่ยประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเนี่ยลุงภูก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับทราบกันทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงภูด้วยนะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยลุงภูโพสเขาเรียกอะไรลงคลิปไปนะครับก็อาจจะได้รับการตอบรับไม่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้รับการกดไม่ได้กดกระดิ่งหรือ หรืออะไรนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel หรือว่าลุงภูนะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ